ป้าเปิดมากินข้าวเช้าเลยบ่ลุง <laughs> ช่วงนี้ไทยกินแต่ข้าวเช้าบ่ลุงเอ้ย
ข้าวเช้า
กินแล้วก็ว่าสิออกน้องมอสว่าสิออกไปเบิ่งนาก่อน
เอาหม่วงก็
เออออกม่วงไปเบิ่งม่วงสุกก่อนบ่ลุงเอ้ย
ว่า มันจะแบบหม่วงซุกได้ไหม
สุกแล้วบ่ ในนาเฮาอันใด
ทำมาบ่มเนาะ
เออมาโบ่มเอา เดี๋ยวสิออกว่าเอาม่วงมาโบ่มบ่ลุงเอ้ย <coughs> เดี๋ยวชวนน้องคนไปกินข้าวแล้วก่อน มามาบ่ลุงเอ้ยกินข้าวนำกันตำบักหุ่งตั้งแต่เช้าๆมื้อนี้ <laughs> พ่อบ่กินบ่
กิน
เก็บจุ่มไหนบอกถือว่าเก็บตัวแล้วบอกกินได้
บ่เผ็ด
กินเด้อนะบ่เป็นหยังดอก
เปาะ เปาะ ไปจะปลาลูกนะลูกงาม
เออกินเนาะ
สบายดี
สบายดีป่ะลุง
ไปจะปลาลูกนะลูก ไปใส่ไปซื้อขนมกิน
ซื้อหมูหุ่งในตลาดบ่ลุงเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มื้อเช้านี้
สบายดีป่าเลิ่ง
ที่ขาวกับแสบเด้อ
ปิ้งมีปิ้งปลาคองบ่ใหญ่ปิ้งปลาหยัง
แม่น ปิ่งปลาคอง
ปิ้งปลาคองรถตลาดน้อย
ตลาดไหน
ซิมบ่ขอคอยซิม
เพชร
บ่เผ็ดซิมบ่ลูก
เพชรด้วยมา
อืมบ่เผ็ดดอกเนาะ
เพชร
ซิมบ่ลูก
เพชรด้วยมา
อืมบ่
แซ่บเด้
หวานมะ
อืมหวาน
อ อ่ะซิม
น้ำตาลลายยุ
อ่ะซิมคำหนึ่งคำหนึ่งอ่า ยกโป้ยกโป้
ได้บ่ อืมเอา
ยกโป้จ้ะค่ะ แซ่บด้า ไอ้ว่ายางไอ้ยาง อื
ทำนี่ทำนี่แม่เลยแสบ
ม น้ำมันแซ่บนะฮะเอาไว้ลูกละ
ทำนี่กิน
ปลาปิ้งปลาก็แซ่บเด้อมาเบิ่งไอ้ที่ปลาของเขา
เปล่าทำเอามากินตาตาใจสวยแบบเยอะ ก็ได้แล้วเนาะ
เลย
ทำทำไม่ได้
ว่านนี่คือว่านอนเบิดมื้อ พอตกแรงมาบ่จักนอนจักนอนเมื่อคืน นอนตกแบบ เก้าโมง
นอนละ
นี่แม่
เออ กิน
เขาบอกเขาบอกว่าป้า
แซ่บจ้ะ
เอาของเสียจุ๊บ
โอ้ยมันสื่อว่ามันแซ่บเด้อ แซ่บบ่ นี่ได้สุดยอด
เมื่อแล้วลูกสาวจะเริ่มงานเนาะ เยี่ยมนะ เยี่ยม
อืม
เหมือนวันคานเด้
มันอยากเริ่มงานแล้วมั้ง
เราไปหลงคนเดียวได้อยู่ไหม
มาพอกินเนาะ
เราไปหลงคนเดียวได้เยอะ
ผลิตผู้เดียว
เราไปหลงคนเดียวได้เยอะ
ที่เขาที่เขา ไม่ใช่เขา
เนาะ
เราไปหลงคนเดียว
อ้าว อ้าวขอมาหน่อยขอ อ่ะ
โอ้ตัวเสียบหน่อย
อย่ามาลูก
ว่านี้ ผัดโครงไก่
มันก็มาหุงบ่
เอาไปดีปลาลูกมาเด้อปลาลูกเองข่าวสารมาเด้อ แซ่บๆฮะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ลงลงเขา
นี่เขาก็ปี ปลาคอง
พอแล้วลูกนะพอแล้วลูก แล้วพอแล้ว ลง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 
นั่นนั่นอาหารอะไรได้
ทำแกงเลย ต้องหุงอืม
หมูอยากปลามาเข้า
เออ
เข้า
อืมข้าวกึ่ง
ต้องแสบเบื่อเปล่าแบบ
เมื่อวานเนี่ยผัดกะเพรากินทอดไข่ ยังไงแหละ
กินอะไร
มีหลังก็ลูกปะ
กิน
แซ่บมาตั้มมาหุงก็แซ่บ
อืม
ตำหุงเก่งเก่ง
ซื้อปืนมา
เดี๋ยวน้อยเมื่อเบิ่งม่วงบ่
มันอยากไปเบิ่งนั่น
ว้าว
นั่นอยากไปเบิ่งกับแม่มา
ไอ้มด
อืมมองหมัวเขาเลยสุกเลย
เอ้ยชีวิตเสียกินแบบง่วงเลย
จะมาบ่มไว้นะ
ไอ้มด
มาบ่มไว้
เมื่อเบิ่งบ่ายแล้วเมื่อแล้วเมื่อกิน
หมาบอกเมื่อ
ออกมาไปลำนะผอเด้อ กลับไปพ้น
บูของ
แม่
ไม่ใหญ่ บู
แม่ แอมกินหนังเบอร์จะได้แม่
เมื่อเอาออกมากินเหรอ
ปลาบู
มันกินหนังเบอร์จะได้
บ่มวางมือสองมือทุกละ
อืม
ยกไปเลย
เพิ่มเยอะ
เริ่ม
อืม
เดี๋ยว
มาบ่ม
ทำเสียสายเจ้าอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
เอามาละลายมาให้อานะ โอ้ให้อา
เขาโทรเอารถ จำจำจำหมดครับ
มันแรงไหม
เจ้าเลยขืนเอา
อืม
คอย
มันมื้อนี้ ตรงนู้น
คือเขาแหละก็ออกมา
เย้
เอามาแล้วแล้วเขาแหละ
ทำอิ่มมันนะแม่อำเพชร
เบิดก็แห้งห่วงเฮานะ
แม่อำเพชรอ่ะ
จะเอาบ่
นี่นี่มันคือกว่าแต่แบบ
นี่คือควานมาลูก
หมอมเพชร
มีไก่มาสวบ่
อืม
นี่แกไปสั่ว
สวไก่ได้นะ
เขาจะกินนะยาย ไม่คิดแบบต้มโตหรือจำเจียวนะยาย
อืมตกคือเขา
ที่ทำ
เอาไปกกอกต่อแทนนะ
เออต้มอะไร
โอ้ยไม่ตกหน่อยนะหอมมีหอยกินข้าวบ่แซ่บ
เนี่ย
มันอยากเบิดลูกไก่ครับกาไปกินไปแล้ว
หอมเหมือน
ละลายบ่
อืมเบิดอ่ะ ต้องปรุงใหม่เลย ต้องขอมาบาน
อืมเขาตัดหน่อยสาวดูขนาดเคยใหม่นี่ ลองเคยใหม่จังใส่
อืม
เห็นหัวกันได้
เห็นมันได้บ่
น้องเวิร์กเนี่ย น้องก็ น้องเวิร์กเนี่ยลองเคยใหม่ดูได้ได้สบายแล้วเนาะ อยู่จะอยู่น้ำได้อยู่บ่ได้ใช่ปะ
ต้องได้
เดี๋ยวมีงามถ้ายังใจหนึ่ง
กี่เสาให้เสาหน้าพอจะบ่
อืม
กินตาลเนาะ
การของเรากินหมากอ่ะ อืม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  มันเหาะนอนตัวนอนดึก ดึกไปเดี๋ยวข้าไปนอนเลย ไป ประตูแล้ว
เก้าโมงกว่า ไปสิบโมงประมาณ
แต่บอกว่ามันเสียงดัง มันเมื่อนอนเสียงมัน
เอามี เอามีเป็นแมวขึ้นเอามี
ห้ามจะมีไปใช่ลูก บางครั้งจะพากับลิงทางเด้ออยู่อย่าหลุดเด้อ
ไม่ได้หลิงทาง
เออ
แค่หลิง
อืม
หลิงทางค่ะไม่ได้หลิงทาง แค่หลิงแค่หลิง
เออ
ทางก็หลิงในเรือน
ขอลงขอลง
หลิงในเรือนแล้วมันนั่น
มักแป้งหัวมันชุกกับบ่
ปลูกแกงติดไม่ใช่
มันลายมือ
มันเหี่ยวนะ
หึ
ใช่
แป้งชุกเอว ชุกไปแล้ว
เอา
อืม
มีตรงนี้ได้
อืม
ปลูกหมดเลย
อืม เกี่ยวกับเป็นกินแล้วเสียดายเลยเนี่ยมันเน่าเลย
เน่า
มันลายมือ
เรื่องขวดในมัน
อิ่มเลยนะ
เต็ม กินแล้วก็พากันออกไปออกหม่วงป้าลุงเอ้ยมาบ่มไว้ พอเนี่ยน้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม
เมื่อเดี๋ยวไปลุงเออ
ช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุงเพราะว่าคลิปหน้าป้าลุงสบายดี